สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะเราถึงที่พักของเราในทริปนี้ในเมืองเชียงใหม่แล้วนะคะ เป็นที่พักเรียกว่าใจกลางเมืองเลยนะคะ location ดีมาก ห้องก็กว้างมาก มีสระว่ายน้ำมีที่จอดรถนะ และที่สำคัญช่วงนี้ราคาพันนิดนิดๆเท่านั้นเองที่นี่นะคะ The Rim เชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องแล้วก็บรรยากาศรอบๆที่พักกันนะว่ามันจะน่าพักแค่ไหนนะจ๊ะ ขอแอบกระซิบบอกก่อนเลยนะคะ ว่าที่เนี่ยตกแต่งแบบเก๋ไก๋มากสไตล์อะไรนะ
ไทยลื้อผสมกับล้านนาของเชียงใหม่นะจ๊ะทุกคน คือเป็นโรงแรมแบบไซส์เล็กๆ น่ารัก แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอยากเข้ามาเที่ยวในเมือง แล้วก็ cafe hopping เนาะมากับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัว เพราะว่าโรงแรมเนี่ย proper มาก มี facility ครบทุกอย่างเลย
เซ็ตขันโตกที่นี่อลังไหมคะ
อลังมาก มีครบทุกอย่างเลย ยังไม่พอนะ ใครที่มาเชียงใหม่แล้วไม่อยากไปต่อคิวรอกินสังขยานะ ที่นี่ก็มีสามสีเหมือนกัน รสชาติดีเหมือนกัน อร่อยเลยค่ะ อยู่ใกล้มากอยู่ในเมืองเลยที่เดอะริมนะ